สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถในประเทศไทยนะครับ ว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็มาดูยอดขายของปีล่าสุด รถแบบไหนขายดีที่สุด ขอบคุณที่มาสำหรับกรมการขนส่งทางบกนะครับ ทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม สำหรับทางด้านของรถยนต์นะฮะในประเทศไทยพามาดูก่อนนะครับ ว่ารถยนต์เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะฮะในประเทศไทยเฉพาะที่จดทะเบียนนะครับ มีทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า คัน อ่าคือพูดภาษาง่ายๆนะครับประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านคันนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้เฉพาะที่จดทะเบียนเท่านั้นนะครับอ่าก็จะมีรถบางคันนะฮะที่ที่ไม่ได้จดทะเบียน อ่าก็อาจจะมีมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าอย่างนั้น อ่าเดี๋ยวพามาดูนะครับว่ารถกลุ่มไหนเยอะที่สุดนะฮะสำหรับรถในประเทศไทยเนี่ยที่เยอะที่สุดเลย ก็คือทางด้านของรถจักรยานยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์บ้านเรานี่แหละครับ ยอดจดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ คันนะครับ ซึ่งทางด้านของรถมอเตอร์ไซค์นะฮะอันนี้คือนับรวมกันเลยไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับบิ๊กไบค์อะไรพวกนี้ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ทีนี้มาดูทางกลุ่มต่อมานะครับ ทางด้านกลุ่มต่อมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ ทางด้านของกลุ่มต่อมาก็คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะฮะไม่เกิน เจ็ด ที่นั่ง ยอดจดทะเบียนอยู่ที่ สิบสองล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อย กับอีก ห้า คันนะครับ สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลก็คือพวกรถเก๋งนะครับ ถ้าเป็นกระบะก็เป็นกระบะ สี่ ประตู หรือว่าเป็นพวกรถ Fortuner รถ พี พี วี อะไรกลุ่มนี้นะครับ คือส่วนใหญ่รถยนต์นั่งจะมีเยอะมากๆนะครับ เขานับนับรวมกันนะฮะ ทีนี้กลุ่มต่อมาที่อันดับสามนะครับ วันนี้จะดูแค่ สาม อันดับเท่านั้นนะครับ ก็คือทางด้านของรถบรรทุกส่วนบุคคล ยอดจดทะเบียนอยู่ที่ หกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าสิบ คันนะครับ สำหรับรถบรรทุกส่วนบุคคลก็คือประมาณว่ารถกระบะหัวเดียวนะครับ กระบะแคปอะไรพวกนี้นะฮะ คือส่วนใหญ่จะเป็นอันนี้นะ แต่เดี๋ยวค่อยไปจำแนกแจกแจงอีกต่างหากนะครับ ว่ากลุ่มนี้มีรถรุ่นไหนมั่งนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะฮะว่ายอดจดทะเบียนของปีที่ผ่านมาคือปี หกสาม นะครับ ยอดจดทะเบียนมีเพิ่มเติมเข้ามา อยู่ที่ สองจุดหก ล้านคันนะครับ อันนี้คือยอดจดทะเบียนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาบอกด้วยนะครับว่าลดลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ขนาดลดลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวพามาไล่เรียงดูแต่ละรุ่นเลยแล้วกันนะฮะ แต่ละประเภทเลยแล้วกันว่าแต่ละประเภทเนี่ยของปี หกสาม รถรุ่นไหนนะครับที่มียอดจดทะเบียนสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ เริ่มต้นจากที่อันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือทางด้านของรถจักรยานยนต์ สำหรับทางด้านของรถจักรยานยนต์นะครับมียอดจดทะเบียนถึง หนึ่งจุดหก ล้านคันนะครับ ทางด้านของกลุ่มรถจักรยานยนต์นะฮะแน่นอนว่าทางด้านของตัวราคาไม่สูงนะครับสามารถซื้อง่ายนะครับใครๆก็ซื้อได้ว่าอย่างนั้น ทางด้านของรถที่ขายดีที่สุดในไทยนะครับอันนี้การเรสซิ่งกล้าพูดเลยนะฮะว่าเป็น Honda Wave แน่นอนนะครับสำหรับรถ Honda Wave ตัวตัวเลขเนี่ยณปัจจุบันนะฮะเรายังไม่ทราบว่ายอดจองยอดขายก็อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแต่ปีก่อนๆอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน คันสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับแล้วก็อีกประมาณ หนึ่งแสน คันสำหรับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะฮะซึ่งถือว่าเป็นรถที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของ Honda Wave แต่ว่าสำหรับรุ่นอื่นนะฮะก็ขายไล่เรียงกันไปนะครับแต่ละยี่ห้อ ทีนี้พามาดูทางด้านของกลุ่มต่อมานะครับที่มียอดจดทะเบียนมากที่สุดนะครับ ก็คือทางด้านของกลุ่มรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับไม่เกินเจ็ดคน มียอดจดนะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้า แสนคัน สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะฮะอันนี้ขออนุญาตไล่เรียงสั้นๆนะครับก็คือกลุ่มพวกรถเก๋งนะครับพวกรถอเนกประสงค์ต่างๆ พี พี วี เอส ยู วี นะฮะ รวมไปจนถึงทางด้านของรถที่เป็นกลุ่มรถกระบะ สี่ประตูนะฮะ พวกรถกระบะสี่ประตูนี่คือนับว่าเป็นรถนั่งส่วนบุคคลนะครับการเสียภาษีต้องบอกว่ารถกลุ่มนี้เสียภาษีค่อนข้างจะแพงเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้รถ อเนกประสงค์พวกรถรถอย่างนี้อยู่นะฮะรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ยเจ็ดที่นั่งนะครับภาษีก็จะแพง สักนิดนึงนะฮะก็ไม่สักนิดนะฮะถือว่าแพงมากๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถกลุ่มอื่นนะครับ ทางด้านของรถ พี พี วี เองนะครับก็ถือว่าเป็นรถนั่งส่วนบุคคลนะครับ คือเขานับนับรวมๆกันภาษาหนังสือนะฮะภาษาราชการภาษาอะไรเนี่ยเขาจะนับรวมกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าลึกๆแล้วเดี๋ยวจะพามาไล่เรียงวันหลังนะครับว่ารถเก๋งรถกระบะสี่ประตูนะฮะแล้วก็พวกรถ เอส ยู วี พี พี วี เนี่ยเขาจะแยกเอาไว้ว่ายอดขายที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวการเลสซิ่งจะพามาดูในคลิปถัดไปนะครับแต่วันนี้นับรวมกันก่อนนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของประเภทต่อมานะครับที่มียอดจดทะเบียน มากที่สุดเป็นอันดับสามก็คือรถบรรทุกส่วนบุคคล สำหรับทางด้านของรถบรรทุกส่วนบุคคลนะครับมียอดจดทะเบียนอยู่ที่ สองจุดสอง แสนคันนะฮะประมาณ สองจุดสอง แสนคัน ซึ่งรถกลุ่มนี้นะครับบรรทุกส่วนบุคคลเนี่ยเยอะที่สุดนะฮะแน่นอนก็จะเป็นรถกระบะแคปนะครับกับกระบะหัวเดียวนะฮะอันนี้คือรถบรรทุกส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบบางทีอาจจะงงๆเอ๊ะรถบรรทุกมันใช่หรือเปล่าต้องอาจจะไปเปิดดูหน้าเล่มของเรานะฮะเขาจะระบุประเภทเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับ สำหรับทางด้านของรถแคปนะฮะก็คือรถตอนครึ่งหรือว่ารถหัวเดียวนะครับรถที่เป็นแบบตอนเดียว รถกลุ่มนี้นะครับ ป้ายเนี่ยจะเรียกว่าเวลาเราป้ายประมูลนะมันจะเป็นป้ายเขียวๆนะครับก็จะเป็นพิเศษกว่ารถธรรมดานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น ป้ายนะฮะป้ายทะเบียนของทางด้านรถสี่ประตูนะครับรถอเนกประสงค์มันจะเป็นพื้นขาวนะครับตัวหนังสือสีดำแต่ถ้าเป็นกลุ่มรถประมาณอย่างเงี้ยนะฮะรถแคบรถรถหัวเดียวนะครับก็จะเป็นพื้นขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันเขาแยกประเภทไว้อย่างนี้นะฮะทางด้านภาษาราชการ ทีนี้มาดูทางด้านของกลุ่มถัดมานะครับ กลุ่มถัดมาก็คือ รถนั่งส่วนบุคคลนะครับที่เกินเจ็ดที่นั่ง สำหรับรถกลุ่มนี้นะครับก็อาจจะเข้าใจง่ายๆว่าเป็นรถตู้นั่นเองนะครับ ยอดจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ สองจุดแปด หมื่นคันนะครับ สำหรับทางด้านของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดที่นั่งนะฮะอันนี้ก็พวก เอช วัน นะครับพวกรถตู้ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ บรรทุกได้เกินเจ็ดคนว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าอันนี้ต้องอธิบายเพื่อนสมาชิกอย่างนี้นะ รถกลุ่มนี้นะครับป้ายเขาจะเป็นป้ายส่วนบุคคลนะฮะไม่สามารถจะเอาไปรับจ้างได้นะฮะถ้าตำรวจเห็นว่าเรารับจ้างนะครับเขาก็จะ จับเราทันทีนะฮะว่าอย่างนั้นก็อาจจะเสียค่าปงค่าปรับหลายท่านคงจะมีประสบการณ์แน่นอนนะครับเวลาเราซื้อรถมาเนี่ยแล้วมันไม่ใช่ป้ายเหลืองอะถ้าพูดตรงๆนะฮะว่ารถรถตู้ป้ายขาวนะครับเวลาแบบโหเราเราแหมอยากไปรับจ้างนะครับบางทีก็รับจ้างไม่ได้นะครับเพราะว่ารถรับจ้างเขาจะเป็นป้ายป้ายสีเหลืองนะครับแล้วก็จะวิ่งประจำทางด้วยว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรถส่วนบุคคลแล้วกันนะฮะรถในกลุ่มนี้รถตู้นะครับถือว่าการใช้งานอเนกประสงค์มากๆสำหรับรถกลุ่มนี้ ทีมาดูทางด้านของกลุ่มถัดมานะครับ ก็คือรถรับจ้างโดยสารไม่เกินเจ็ดคนหรือว่าแท็กซี่นะครับ ทางด้านของยอดจดทะเบียนอยู่ที่ สามพันหกร้อย คัน ทางด้านของรถรับจ้างบรรทุกโดยสารคนนะฮะไม่เกินเจ็ดที่นั่งเนี่ยก็คือแท็กซี่นะครับปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ไม่ดีเลยนะฮะเจอทั้งภาวะโควิดเจอทั้งหลายอย่างนะฮะแค่เจ้าเดิมๆเนี่ยก็ยังอยู่แทบไม่ไหวนะครับถ้าพูดตรงๆ เจ้าใหม่ที่จะจดทะเบียนนะครับหรือว่าเจ้าที่จะซื้อรถคันใหม่จดทะเบียนใหม่ ต้องบอกว่าคิดแล้วคิดอีกแน่นอนนะครับสำหรับปีนี้อ่าก็ ถือว่าไม่เยอะนะฮะสำหรับทางด้านของกลุ่มรถรับจ้างแท็กซี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของกลุ่มต่อมานะครับก็เป็นกลุ่มรถรับจ้างอ่าเหมือนกันนะครับ ก็คือทางด้านของรถจักรยานยนต์สาธารณะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นเองนะครับ มียอดจดทะเบียนอยู่ที่ สองพันสองร้อย คัน สำหรับทางด้านของกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะก็คล้ายๆกับรถแท็กซี่เลยคือปีนี้เป็นปีที่ไม่ดีเลยนะฮะ สำหรับทางด้านของรถจักรยานยนต์สาธารณะนะครับอันนี้ก็มีข่าวคราวออกมาว่าทางด้านของ รัฐบาลนะครับจะผลักดันให้รถมอเตอร์ไซค์นะครับรับจ้างจะเป็นรถไฟฟ้านะฮะ ตอนนี้ก็มีการที่ปรับนั่นปรับนี่แล้วนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าบางวินนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วตอนนี้นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือ ทางด้านของ รถรับจ้างนะครับสามล้อ หรือว่ารถตุกๆนั่นเองนะครับ ยอดจดทะเบียนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คัน อ่าซึ่งต้องถือว่าปีนี้นะครับยอดในกลุ่มรถรับจ้างเนี่ยจดทะเบียน น้อยมากๆนะครับ อ่าซึ่งผลมันเกิดมาจากนะภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะโควิดอ่าที่ทำให้เศรษฐกิจเรามันไม่ดีนะฮะว่าอย่างนั้น อ่าสำหรับการจดทะเบียนของกลุ่มรถรับจ้างก็จะน้อยลงมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดจดทะเบียนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอันดับหนึ่งก็ยังเป็นกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับและส่วนรถเก๋งกับรถกระบะเนี่ยก็ยังจดทะเบียนสูงมากๆอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อเทียบเทียบกับปีก่อนๆต้องยอมรับอีกเหมือนกันนะฮะว่ายอดเนี่ยลดลงอยู่อย่างมากเลยนะครับถึง สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยว่าอย่างนั้น เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีรถรุ่นอื่นๆนะครับกันณ์เรสซิ่งจะพามาไล่เรียงแบบแยกประเด็นเลยนะฮะว่ารุ่นไหนขายได้ที่เท่าไหร่นะครับว่ารถกระบะรถเก๋งนะครับรถ เอส ยู วี พี พี วี เราจะพามาจำแนกแจกแจงกันในวันต่อไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ